สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ployperty จาก PropHelpers พาทุกคนมาดูที่นี่ค่ะ Ideo รัชดาห้วยขวาง อยู่ใกล้ MRT ห้วยขวางเลยข้างล่างก็มี Max Value เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ condo นี้เนี่ยแม้จะสร้างเสร็จมาแล้วตั้งแต่ปี ห้าสี่ นะคะ สิบ ปีผ่านไป แต่ว่ายังน่าอยู่อยู่เลยค่ะ ทุกอย่างเนี่ย maintenance อย่างดีนะคะ รับรองได้ว่าคุณมาอยู่แล้วคุณไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่าง condo เก่ากับ condo ใหม่เลยทีเดียวนะคะ ส่วนแปลนห้องที่นี่ก็น่าอยู่มากเลยค่ะ มีตั้งแต่ Studio one bed two bed นะคะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันว่าห้อง Studio ห้องไซส์เล็กที่สุดในโครงการ จะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ขอวับเข้ามาในห้องเลยนะคะ ห้องนี้เป็น Studio นะคะ ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร แต่รู้สึกกว้างมากเลยค่ะ นี่คือส่วนของ living area นะคะ มีทั้งโซฟา โต๊ะทานข้าว ชั้นวางทีวี แล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนของครัวค่ะ ส่วนของครัวจะเป็นครัว I-shape นะคะ ครัวเล็กๆ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ทำอาหารหรือว่าอยู่คนเดียวค่ะ มีตู้วางรองเท้าไว้ให้ด้วยค่ะ ห้องนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่อยู่คนเดียวนะคะ สบายๆ ห้องหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ก็นอนนั่งเล่นดูทีวีทำงานทานข้าวในพื้นที่เดียวกันได้เลยค่ะ หลายๆคนนะคะก็ไม่ชอบห้อง one bedroom นะ เพราะว่ามันมีผนังกั้นรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยจริงๆบางทีห้อง Studio ก็ตอบโจทย์กว่าค่ะ อาจจะจัดบางมุมนะคะเอาไว้เป็น dressing area โต๊ะเล็กๆนี้อาจจะเป็นโต๊ะทานข้าวหรือเอาไว้นั่งทำงานก็ได้ค่ะ ในส่วนของเตียงนอนนะคะ อาจจะหาชั้นมาวางเพิ่มสำหรับวางของกระจุกกระจิกเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ และภายในห้องน้ำก็แบ่งสัดส่วนเป็นอย่างดีนะคะ มี shower box นะคะ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็โถสุขภัณฑ์ที่เป็นสัดส่วนไม่ได้แคบเกินไปเลยสำหรับ ยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้มี rain shower ให้ด้วยนะคะ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วค่ะ และ signature ของ Ideo ก็คือ Double Layer Terrace ค่ะ ระเบียง สอง ชั้นแบบนี้ทำให้เราสามารถตากผ้านั่งเล่นได้โดยที่ไม่ต้องกลัวฝุ่นหรือนกเข้ามาทำรังค่ะ และนี่คือวิวที่มองออกไปจากด้านนอก แน่นอนค่ะ ตึกนี้ High Rise จำนวนยูนิตเนี่ย สามร้อย กว่ายูนิตที่จอดรถถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ไม่กี่ก้าวก็ลัดออกเลียบด่วนได้สบายๆค่ะ ที่บนดาดฟ้าจะมีสระว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ Sky Pool ค่ะ สามารถมองเห็น City View ได้เต็มตาแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว มีส่วนของโซน shower นะคะ อาบน้ำก่อนที่จะลงสระ แล้วก็มีฟิตเนสเล็กๆค่ะ เป็น Sky View เหมือนกัน มีทางลัดเลาะเดินไปเป็นสวนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นดาดฟ้าที่สามารถชมวิวได้ทั่วเมืองเลยค่ะ มีสวนเล็กๆให้เราพักผ่อนหย่อนใจด้วย จริงๆแล้วสำหรับคนที่อยู่ condo นะคะ การที่เรามีสวนมีดาดฟ้าแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งขึ้นค่ะ สกายเด็กนี้สามารถมานั่งชมวิวได้ตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าก็อากาศดีมากๆเลย และที่เด็ดสุดๆของที่นี่ก็คือมี Max Value ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในโครงการเองเลยค่ะ ในล็อบบี้นะคะก็มี Mailbox นะคะ มี Box ยี่สิบสี่ สามารถจ่ายเงินได้รับของได้สะดวกนะคะ และก็มีส่วนของที่นั่งพักคอยบริเวณล็อบบี้ค่ะ สะดวกมากเลยสำหรับคนทำงานหรือนักศึกษานะคะ เพราะว่ามีปรินเตอร์ให้ด้วย
เป็นยังไงคะ ขนาดห้อง Studio เนี่ยยังน่าอยู่ขนาดนี้เลย หลายๆ คนคงชอบฟังก์ชันมากเลยนะคะ เพราะว่ามีการแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนนะคะ และแปลนห้องเนี่ยก็ไม่มีส่วนไหนแคบหรือว่ากว้างจนเกินไปนะคะ ฟังก์ชันใช้งานลงตัวค่ะ และอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของ Ideo ก็คือการมีระเบียงแบบ สอง ชั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ชีวิต outdoor ได้อย่างสะดวกสบาย ถ้าเราจะออกไปตากผ้านะคะ ก็ไม่มีฝุ่นเข้ามารบกวน หรือนกพิราบนะคะ ก็จะไม่เข้ามาทำรังในห้องของเราอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะ type ไหนของ Ideo เขามีให้ทั้งหมดเลยค่ะ และท่านใดอยากจะซื้อขายเช่า Ideo รัชดาห้วยขวางก็ติดต่อพลอยมาได้เลยค่ะ พลอยจะดูแลให้เป็นอย่างดีซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนค่ะ ติดต่อมาได้ที่ Line at prophelpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่คู่ใจคุณค่ะ